มากันที่สายที่ 7 ของเราครับ สายของคุณไบก้อน คุณไบก้อนมาพร้อมกับเรื่องที่ได้พบเจอมาเมื่อเข้าไปอยู่บ้านใหม่นะครับ เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก 7-8 ปีที่ผ่านมา คืนแรกที่บ้านหลังใหม่ เป็นยังไงมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องต่อไปกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณไบก้อน
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผมคุณไบก้อนนี่อันนี้เป็นชื่อเล่นจริง ๆ หรือ nickname
ชื่อเล่นจริงๆครับ
<laughs> จริงๆเหรอ
ใช้มา 40 กว่าปีแล้วจริงครับจริงน่าจะมีคนเดียวในประเทศไทยวะเนี่ย
อันนี้เป็นชื่อที่เพื่อนตั้งให้หรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ตั้งให้ขอโทษทีฮะ
คุณพ่อตั้งให้เลยครับ
ทำมีที่มาที่ไปไหมอ่ะผมอยากทราบ ขออนุญาตละลาบละล้วง
ยาวนะ
เอาแบบคร่าวๆสั้นๆอ่าฮะ
สั้นๆครับสั้นๆก็อย่างนี้ครับสมัยก่อนเนี่ยจำได้นะมันจะมี รุ่นเราเนี่ยมันจะเป็น DDT ใช่ไหมที่เป็นกระป๋องแล้วก็เอาใส่ในสเปรย์แล้วก็มือปั๊มๆกัน
ใช่ อ่ะใช่ใช่ใช่
ครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยคุณพ่อผมพอดีเขาเป็นเซลล์นะก็เป็นหัวหน้าเซลล์อยู่เสร็จแล้วก็นายเขาก็ให้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยที่เป็นกระป๋องสำเร็จเนี่ยมา
ครับ อืม ฮะ
พอเขาให้มาเสร็จปุ๊บก็ไม่มีใครขายได้เพราะว่ามันแพงมันใส่กระป๋องสำเร็จมามันแพงมากจนไม่มีใครซื้อนะ
ครับ อ่า ฮะ
พ่อผมมันก็รำคาญเขาก็จะไปพักร้อนเขาก็บอกอ้าวขายไม่ได้ใช่ไหมมาเอามานี่มาเอามาลังนึงใส่ท้ายรถมานี่เดี๋ยวเขาขายเองอันนี้เขาเป็นหัวหน้าเนาะ
อ่า อ่า ครับ
แล้วเขาก็ไปพักร้อนแล้วขับรถขึ้นเชียงใหม่นะครับ
อืม
ระหว่างทางที่เขาขับรถไปเนี่ยเขาก็ไปเจอร้านโชห่วยอาเจกระแปะเพราะสมัยก่อนมันไม่มีเซเว่นเลยถูกไหมมันมีปั๊มน้ำมันเล็กๆอะไรต่อมีอะไรพวกนี้เขาแวะที่ไหนเนี่ยเขาก็ลงไปซื้อน้ำเขาก็จะหยิบกระป๋องเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยไปกระป๋องหนึ่ง
ครับ อ่าอ่า
แล้วเขาก็จะเฮียขอโทษนะแล้วเขาก็เปิดกระป๋องก็ฉีดทั่วร้านเลยเพราะสมัยก่อนก็ยังไม่มีใคร
อ่า
เขาเรียกว่ากังวลเรื่องฉีดยาฆ่าแมลงในร้านใช่ไหม
ครับครับ
แล้วก็ฉีดก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยเลยไปตลอดทางเลยจนกระทั่งแบบถึงเชียงใหม่ครับแล้วเขาก็ไปเจอแม่ผมก็ไปจีบกันไปอะไรกันจน happy ดีนะขากลับมาก็
อ่า
ไม่คิดนะเนาะเขาก็ขับมาเขาก็ผ่านตามร้านเดิมๆเนี่ยเขาก็จุดแวะพักเดิมๆก็ขายดีถล่มทลายเฮียก็บอกโอ้ยลือเอามาเลยนี่เอามาเลยเนี่ยอ้วชอบมากไม่เลอะเทอะไม่อะไรขายดีถล่มทลายก็เลยเนี่ยนะฮะพอผมเกิดก็ไม่ได้ปรึกษาเลยก็ชื่อนี้เลย
ครับ เออ เออ ครับ เออน่าเฮ้ยชื่อเดียวในประเทศไทยจริงๆ
น่าจะประมาณนั้นนะ
เออ เออเพราะว่าขายผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดี
ครับก็ถ้าตอนนั้นก็ตบตูดมาถามกันหน่อยผมอาจจะได้เป็นไบรอันไปแล้วก็ได้
เออ ครับผมเออนะเป็นไบคอนซะเลยนะ
ใช่ไหม
เออ
ใช่ครับใช่แต่ก็ดีครับก็มีคนเดียว
นะฮะ เออเท่ดีเท่ดีนะครับนี่โทรมาจากแถวไหนฮะเนี่ย
ใช่ครับผม ครับ ผมอยู่แถวพัฒนาการครับ
แถวแถวพัฒนาการแล้วก็คุณไบก้อนกับผมยังไม่เคยคุยกัน
ยังครับยังไม่เคยเลย
แน่นอนว่าชื่อนี้ผมไม่คุ้นแน่ๆเออ
ถูกต้องครับต้องมีคงจำได้
นะฮะมาฮะเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก
ครับ
7-8 ปีที่ผ่านมา
จริงๆถ้าไล่ดีๆครับคือ 7-8 ปีเนี่ยคือที่ผมย้ายประมาณว่าย้ายออกจากบ้านนั้น
ครับ
แต่ว่าเหตุเกิดเนี่ยมันคือคืนแรกผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ฉะนั้นเนี่ยมันควรจะประมาณเกือบ20 ปี
โอ้เกือบ20 ปี
ครับ
อืม
ใช่ครับเกือบนะเกือบเพราะสมัยนั้นผมยังเรียนมหาลัยอยู่
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยเริ่มเลยไหมครับ
ได้เลยครับ
ครับก็อย่างนี้ครับสมัยนั้นเนี่ยผมย้ายบ้านจากสาทรนะมีเหตุจำเป็นก็ย้ายบ้านไปแล้วก็คุณพ่อผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อบ้านอยู่ที่ตรงแถวแถวพระราม2 นะครับ
ครับ
ซึ่งสมัยนั้นถ้าเราจำกันได้เนี่ยพระราม2เนี่ยก็จะเรียกประมาณถนนเจ็ดชั่วโคตรคือมันสร้างไม่เสร็จสักทีใช่ไหม
สมัยนี้ก็เป็น <laughs> ครับผม
ใช่ครับใช่ใช่เราก็จะเห็นได้ยินเรื่องของศาลเจ้าแม่งูจงอางอะไรซึ่งผมก็อยู่ใกล้ๆแถวนั้นแหละครับบ้านที่ย้ายไปนะครับ
เออ ฮะ ใช่ ครับครับ
ก็จำได้เลยว่าตอนที่ผมย้ายไปนั่นแหละถนนที่มาติดทางด่วน ดาวคะนองเลยที่ลงจากทางด่วนดาวคะนองไปยังเป็นดินแดงอยู่เลย
ครับ
นะครับเซ็นทรัลพระราม2อะไรก็ยังไม่มีเลย
ครับ
ทีนี้เนี่ย จริงๆบ้านผมเนี่ยไม่ได้ห่างจากถนนใหญ่สักเท่าไหร่เลยแค่ลงทางด่วนกลับรถแล้วก็เข้าซอยไปก็ถึงละ
ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยคือบ้านเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จเพราะว่าเป็นแค่ที่ดินโล่งๆแล้วก็เราก็สร้างหมู่บ้านขึ้นมาใหม่กันนะครับตอนนั้น ก็เราก็เลยเช่าบ้านแถวนั้นอยู่ไปก่อนสักปีหนึ่ง2 ปีปรากฏว่าพอบ้านใหม่เสร็จเนี่ย
อืม
บ้านที่เราเช่าอยู่ก็ไม่ได้ห่างกันนักแต่มันก็ยังไม่หมดสัญญาเช่าที่เราเช่าไว้นะครับ
ครับ
ผมก็เลยย้ายมาก่อนคนเดียว
ครับ
นะตอนนั้นผมก็ยังเรียนอยู่ยังมีเรียนมหาลัยอยู่ก็ย้ายไปก่อนเลยผมเป็นคนแรกที่เข้าไปในหมู่บ้านนั้นทั้งหมู่บ้านเนี่ย ถ้าเรานึกภาพนะครับถนนเนี่ยมันจะเป็นซอยมาเสร็จแล้วในหมู่บ้านผมเนี่ยมันจะแปลกหน่อยก็คือมันจะเป็นสะพานข้ามคลองเข้าไป
ครับ
พอข้ามคลองเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นหมู่บ้านที่มีประมาณสัก100 หลังอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งพอย้ายเข้าไปเนี่ยวันแรกที่ผมเข้าไปตอนกลางวันเนี่ย มันก็โอเคนะเพราะมันเป็นหมู่บ้านสมัยใหม่ทั่วไปอะไรเงี้ยนะ เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเราก็เอาของวางเอาอะไรวางแล้วก็ผมก็เป็นคนเดียวก็พอเข้าไปตอนกลางวันเราก็ไม่ได้กลัวอะไรบ้านผมอยู่ห้องผมอยู่ชั้นบนสุดด้านหลัง
ครับ
เราก็โอเคเก็บของเก็บอะไรเสร็จเราก็ออกไปเรียน
อืม
นะครับก็ไปขับรถไปเรียนพอออกไปเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ย ช่วงที่เรียนเลยตอนนี้อะไรตอนเย็นแล้วก็แวะทานข้าวกับเพื่อนนู่นนี่นั่นก็แวะส่งเพื่อนอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็กลับมาถึงบ้านตอนประมาณตี 3
อืม
ไอ้จังหวะนั้นนะมันก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่า เฮ้ยเราไม่ได้กลับไปอยู่บ้านเดิมแล้วนะเราย้ายออกมาเรานี่หว่าของเขิงอะไรเงี้ยเราไม่ได้ไปที่บ้านที่เราเช่าไว้ละเราต้องไปที่บ้านใหม่
อืม ครับ
พอเราขับรถเข้าไปที่บ้านใหม่พอข้ามคลองเข้าไปเท่านั้นนะครับ
ครับ
ตี 3มีผมคนเดียวทั้งหมู่บ้าน
อืม
ยามยังไม่มีเลย
อืม
ไฟถนนก็ไม่มีทุกอย่างไม่มีอะไรเลยแต่เขาต่อไฟแล้วนะแต่เขาไม่ได้เปิด
ใหม่ ใหม่จริงๆเออเออ
ใช่ครับแล้วก็คือมันเข้าไปแล้วมันเหมือนเราเหมือนอยู่ในโลกร้างอะโลกที่ไม่มีมนุษย์อยู่เลยอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับ
เพราะเราอยู่คนเดียว ทุกบ้านที่มองไปปิดไฟหมดแล้วก็ไม่มีใครมาอยู่เลยประตูยังเปิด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 กันอยู่เหมือนหมู่บ้านร้างแต่สภาพ มันใหม่เอี่ยมใหม่กิ๊กเลย
ครับ
นะครับ ก็พอเลี้ยวไปถึงหน้าบ้านเนี่ยเราก็ ชักหวั่นๆพอชักหวั่นๆเนี่ยก็เอารถเข้าบ้านพอรถเข้าบ้านไปเสร็จปุ๊บเราก็นึกขึ้นได้
อืม
เฮ้ยตอนนั้นที่เรามาดูบ้านเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยมีศาลอยู่หลังหนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งศาลเนี้ยเจ้ากรรม อยู่หลังบ้านผมพอดี
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นศาลที่ไม่ได้สร้างใหม่คือเป็นศาลที่อยู่ตรงนั้นมานานมากละ
อ๋อเป็นโอ้โหเป็นศาลเก่า
ใช่ครับ
หมู่บ้านนี้คือมาสร้างอยู่ในบริเวณศาลเก่าตรงนี้
เป็นศาลเก่า ใช่ครับแล้วศาลเก่าเนี่ยมันแต่มันก็ไม่ได้เก่าแบบเป็นศาลไม้หรือศาลอะไรนะก็เป็นศาลแบบสมัยศาลพระภูมิทั่วไปอย่างเงี้ยแหละครับประมาณอย่างนั้นนะ
เออเออ ครับ ครับ ครับ
แต่ว่า ก็มีสภาพที่รู้ว่าอยู่มานานหลายปีเกิน5
อืม
ปี 6 ปีขึ้นไปแน่ๆ
ครับ
เพราะว่าในศาลเนี่ยครับจะมีรูปแกะสลักไม้เป็นรูปสลักเหมือนพ่อปู่ฤาษีอยู่
อา
ในตั้งอยู่ในศาล
ครับ
แล้วก็เป็นแบบไม้ที่ดำเก่าค่ำคล้าจนมองหน้าไม่ออกแล้วล่ะอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ผมว่ามันแปลกอย่างหนึ่งคุณผู้ฟังคุณไบก้อน
ครับ
ปกติหมู่บ้านที่จะมาสร้างในพื้นที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าพื้นที่นั้นมีศาลอยู่อ่ะเขาจะต้องทำการรื้อศาลเก่าออกก่อน
อ่าฮะ
ถึงจะมาตั้งแต่นี่ดูเหมือนว่าปล่อยไว้อย่างนั้นแล้วก็สร้างหมู่บ้านสร้างบ้านรอบๆศาลนั้นเลย
ตรงนั้นเลยใช่ครับศาลท่านอยู่มานานละ
เออเออ ครับ
เสร็จแล้วก็ศาลเนี่ยก็บังเอิญอยู่ติดสะพานที่ข้ามเข้าหมู่บ้านมาเนี่ยแหละครับแล้วก็
ครับ
อยู่ติดริมน้ำพอดี
ครับ
นะครับแล้วบ้านผมเนี่ยอยู่เอาง่ายๆเลยเปิดประตูหลังบ้านมาเดินไป5 ก้าวถึงศาล
อืม
นะครับมองขึ้นไปข้างบนจากศาลเนี่ยห้องนอนผมพอดีเป๊ะเลย
ครับ
นะครับเสร็จปั๊บเนี่ยตี 3 ตอนนั้นคนเดียวไฟไม่มีถนนไม่มีมืดสนิททุกอย่างแต่มีแสงดาววันนั้นพระจันทร์เต็มดวงนะครับก็
อืม ครับ
เอานะไหนๆอุตส่าห์ย้ายมาแล้วที่จริงผมเป็นคริสเตียน
อืม
แต่ย้ายมาแล้วก็ ควรจะ มาสวัสดีท่านเจ้าของที่เขาหรืออะไรเขาใช่ไหมตามความเคารพอย่างเงี้ยเราก็โอเคก็เดินไปที่ศาลเดินออกจากประตูบ้านไปแล้วก็อ้อมไปเพราะประตูหลังมันล็อกกุญแจไว้ผมไม่ได้กุญแจมาด้วย
อาอา ครับ
ก็ไปที่ศาลเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ ไปยืนไหว้ก็ฝากเนื้อฝากตัวท่านบอกว่าผมขออนุญาตนะมาขอพักมาอะไรตรงนี้นะครับก็มีอะไรลบหลู่อะไรก็ขออภัยอะไรเงี้ยแล้วผมก็เดินออกจากศาลมาแล้วผมก็เดินเข้าบ้านไปแล้วก็เดินขึ้นห้องผมไปนอน
อืม ครับ
ก็มันก็หวั่นๆอยู่นะเพราะว่าแบบทั้งเมืองมันร้างไปหมดเลยไม่มีใครเลยนะจิ้งจกยังไม่มีเลย
ครับ อา
ใช่ไหม ก็พอขึ้นไปถึงปุ๊บเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าวันนั้นนะคือไปกินไปดื่มมาใช่ไหมแล้วก็ตี
ครับครับ
3กว่าแล้วเราก็ ขึ้นห้องได้เราก็ประตูหน้าต่างทุกบานปิดหมดอยู่แล้ว
อืม
ประตูหลังห้องเราก็ปิดหมดล็อกกุญแจทุกอย่างหมดขึ้นห้องได้เราก็ปิดประตูปิดไฟเปิดแอร์
ครับ
นั่งสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็เช้าละเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำแล้วกันขอสักแป๊บนึงแล้วกันขอเอียงๆหน่อยเพราะว่ามันเหนื่อยละอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ผ้าห่มเนี่ยก็ยังปูอยู่บนเตียง
อา
ไม่ได้เปิดผ้าห่มแล้วก็เตียงมันก็จะมีหัวเตียงใช่ไหมผมก็นั่งกึ่งนั่งกึ่งนอนนะครับเอนหลังพิงหัวเตียงอย่างเงี้ย
ครับ
เสร็จแล้วสองขาเนี่ยก็วางยาวไปนอนหงายแล้วก็เอามือข้างขวานะครับมันหนุนคอไว้
อืม
พับขึ้นไปที่คอใช่ไหมแล้วก็หนุนไว้ ส่วนมือข้างซ้ายเนี่ยก็ปล่อยตกไว้ตรงข้างเอว
ครับ
ข้างซ้าย ก็อยู่ท่านั้นนะครับแล้วก็เผลอหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้เลยไม่รู้ตัว
ครับ
มารู้ตัวอีกทีนึงเนี่ย ก็ได้ยินเสียงจิ๊บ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 นกร้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อืม
โอเคอะ ลืมตาแล้วก็มองไปทางหน้าต่างข้างขวานะครับก็มองไปดูอ้อเริ่มเห็นแล้วเป็นแสงสีเกือบจะเงินๆนะ
ครับ
รู้ว่าใกล้สว่างแล้วล่ะตีกะประมาณก็น่าจะตี
อืม
5 ตี 5:30หรืออะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
เราก็ ขออีกสัก5 นาทีแล้วกันเดี๋ยวลงไปอาบน้ำละอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะได้เช้าก็ออกไปเรียนอะไรลักษณะนั้น
อืม ครับ
พอบอกขออีก5 นาทีแล้วกันผมก็หลับตา
อา
พอหลับตาปั๊บเนี่ยทุกอย่างมันล็อกหมดเลย
อา
แขนขาขยับไม่ได้ทุกอย่างขยับเพราะหลับตาแล้วปุ๊บผมกะว่าผมจะเอนแล้วผมจะไหล
ครับ
แล้วก็ลงไปนอนแบบให้มันเต็มตัวแล้วมันล็อกเฉยเลยครับ
เฮ้ย
คือขยับไม่ได้เลยทั้งๆที่หูยังได้ยินเสียงแบบมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านอะไรเริ่มมีเสียงนกร้องจิ๊บจิ๊บหูยังได้ยินอยู่
ครับ ครับ
แต่ทุกอย่างล็อก พอล็อกเสร็จปั๊บเนี่ยอยู่ๆครับในห้องเนี่ยมันก็เงียบสนิทไม่มีเสียงแอร์หึกๆเรารู้สึกว่าที่ปลายเท้าเราที่เรานอนหงายอยู่กลางเตียงเนี่ย
ครับ
มันยวบ
อืม
ฟูกที่นอนเนี่ยมันยวบลง
อืม
เนี่ยพอมันยวบลงเสร็จปุ๊บเนี่ย จากท่าที่ผมบอกเนาะก็คือนั่งกึ่งนั่งกึ่งนอนมือข้างขวาพับไปรองคอ
ครับ
แล้วก็มือข้างซ้ายตกข้างตัวเนี่ยอยู่ๆตรงข้างขวาตรงขาผมตรงข้างเท้าเนี่ย
อา
มันยวบครับ
ครับ
พอมันยวบเสร็จปั๊บเนี่ย เฮ้ย
อา
ทำไมข้างซ้ายมันยวบด้วย
อา
มันยวบทีละข้างเนี่ยขวายวบทีซ้ายยวบทีแล้วขวาก็เลื่อนขึ้นไปยวบสูงขึ้น
อา อา
มันให้ความรู้สึกเหมือนมีใครสักคนเนี่ยนั่งอยู่ที่พื้นที่เตียงปลายเท้าเราเนี่ย
ครับ
แล้วเอามือมาเท้าเตียงข้างขวาทีนึง
เอย
ข้างซ้ายทีนึงเหมือนเขา
เออ เออ
เท้าเตียงค่อมตัวเราอยู่อะ
เหมือนกำลังจะคล่อมตัวเราเออๆๆ
แต่อยู่ที่ ใช่ครับอยู่ที่ปลายเท้า
ครับ
เสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ เฮ้ย ไม่ใช่ละ
อา
แล้วก็ รู้สึกนะครับรู้สึกว่าเขาไม่ได้แค่เอามือเท้าเตียงเราเฉยเขามือเท้าปุ๊บเนี่ยแล้วเขาก็จิกผ้าห่มที่รองตัวเราอยู่เนี่ยผ้านวมเนี่ยจิกไว้แล้วก็เอามือซ้ายแบบเท้าอีกข้างหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มือจิกไว้
อา ครับ
เพื่อเขาจะลากตัวเขาขึ้นมาจากพื้น
อืม
นะทีนี้เนี่ยเขาก็ค่อยๆกระดึ๊บเขาก็เอามือขวาค่อยๆจิกแล้วเขาก็ลากตัวขึ้นซ้ายจิกแล้วก็ลากตัวขึ้น
อา
จนเขาขึ้นมาอยู่บนหน้าแข้งผมเนี่ย
อืม
ทับบนหน้าแข้งเลยนะ
ครับมีความรู้สึกว่าโดนทับ
รู้สึกเลยโดนทับอยู่บนหน้าแข้งแล้วความรู้สึกเนี่ยคือ
เออๆ
ที่เขาทับเราเนี่ยมัน มันไม่ได้ตัวใหญ่อะไรครับมันคือมันเหมือนเด็กอะเหมือนเด็กสักประมาณป.1
ครับ
อะ
ครับ
ตัวแค่นั้นน่ะเล็กๆอย่างนั้นนะครับ แล้วเขาก็อยู่บนขาเราสองข้างได้แบบพอดีไม่ล้นออกไปซ้ายขวาเลย
อืม ครับ
ซึ่งพอเขาก็ค่อยๆเอาลากจิกแล้วก็กระดึ๊บมาเราก็แข็ง
อา
ล็อกอยู่แล้วเราก็ขยับไม่ได้ถูกไหมตามันก็ปิดอะ
ครับ
เราก็เริ่มแบบในหัวมันก็เริ่มแบบเอาแล้วคืออะไรว่ามันนู่นที่นั่นเพราะห้องประตูทุกอย่างเราล็อกหมด
อืม ครับ
มีคนเดียวในบ้านไม่พอมีคนเดียวทั้งหมู่บ้านด้วย
อาๆ
แล้วนี่คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อา
แล้วก็แบบ ตอนนั้นก็เหงื่อตกก็กลัวแล้วนะแล้วก็
ครับ
เขาก็ค่อยๆกระดึ๊บขึ้นเขาก็ค่อยๆเอามือดึงสลับซ้ายสลับขวาลากตัวเองขึ้นมาจนมาอยู่บนขาแล้วหมดปั๊บเนี่ย
ครับ
แล้วเขาก็ลากต่อขึ้นมาจนเขาหน้าเขาเนี่ยมาอยู่ตรงหัวเข่าเราเราก็เลยรู้สึกได้ว่า
โอ้
เฮ้ยนอกจากเขาจะตัวเล็กๆแล้วเนี่ยเขามีแค่ครึ่งตัว
โอ้โฮ เออ
เขาไม่มีท่อนล่างเขามีแค่ครึ่งเดียวคือตั้งแต่หัว
คือหมายถึงว่าจากหัว
ไหล่แขน
เออลงไปถึงเอวนี่คือแล้วที่เหลือเนี่ยมันโล่งมันหายไป
เอว มันหายไปครับมันไม่มีอะไรกดทับเพราะเท้าผมเนี่ยตรงปลายนิ้วเท้าเนี่ยไม่มีอะไรกดทับตั้งแต่ข้อเท้าลงไป
เฮ้ย เฮ้ย ครับ
แล้วก็ มันยุ่ยๆอะครับมันยุ่ยๆหยุ่ยๆไอ้ที่มันขาดไปอะครับ
เออ ครับ
นั่นแหละแล้วไม่รู้มีอะไรไหลออกมาข้างล่างอะมันก็เป็นไส้เป็นอะไรที่มันลากขึ้นมาเป็นเส้นเป็นเส้นอย่างเงี้ยเนาะ
อา
ไม่ได้เห็นนะแต่ความรู้สึกมันบอกว่าใช่
ครับ
นะครับ ซึ่ง เขาก็ค่อยๆลากขึ้นมาเรื่อยๆกระดึ๊บขึ้นมาเรื่อยๆกระดึ๊บมาเรื่อยๆในใจเราเนี่ยรู้ทันทีเลย
อา อา
ว่าเขาตั้งใจจะมาประจันหน้ากับเราคือเอาหน้าเขาเนี่ยมาเจอหน้าเรา
อา
ไม่รู้อยู่ๆมันรู้เองว่าเขาตั้งใจจะทำอย่างนั้น
ครับ
นะครับคุณแจ็คลองนึกภาพนะว่าถ้าตัวเองกึ่งนั่งกึ่งนอนหงายอยู่เนี่ย แล้วอยู่ๆจะมีคนเอาหน้าเอาจมูกมาติดจมูกเราอะ
เออ
แล้วมันมาแค่ครึ่งตัวครับ
ครับ
จะรู้สึกยังไง
โอ้
ใช่ไหม
เออแล้วมันเรียกให้ใครช่วยก็ไม่ได้ด้วยนะ
พอเขากระตือ คนเดียวครับทั้งบ้านและทั้งหมู่บ้าน
เออ เออเออ
เสร็จปั๊บเนี่ยก็โอเคทีนี้เนี่ยพอเขาขึ้นมาได้สักพักนึงเนี่ยเขาก็พยายามไต่กระดึ๊บขึ้นมาทีละนิ้วทีละนิ้วก็เถิบตัวขึ้นมาเถิบตัวขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ในหัวผมนี่ไม่ไหวแล้วจะลุกก็ลุกไม่ได้ทำอะไรไม่ได้พยายามดิ้นแบบ สุดตัว
อา
กระดิกไม่ได้เลย
ครับ
นะครับจนสุดท้ายมาเนี่ยมือซ้ายที่ผมวางไว้ข้างตัวเนี่ยปล่อยหงายไว้ข้างเอวเนี่ย มันขยับได้
ครับ
กำมือได้
อา
นะ จังหวะนั้นเนี่ยเขากระดึบกระดึบกระดึบค่อยๆดึงตัวขึ้นมาขึ้นมาจนกระทั่งผมรู้แล้วว่าเขามาถึงหน้าอกผมละ
ครับ
พอเขาถึงหน้าอกผมแล้วอีกไม่กี่นิ้วเนี่ยมันจะถึงใบหน้าผมแล้วเนี่ย
อืม
ตอนนั้นก็ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วมือซ้ายกระดิกได้ผมก็เอามือซ้ายเนี่ยคว้าแม่เข้าไปที่เอวเขาเนี่ยที่มันขาดตรงนั้นนะครับเพราะ
อ้อ อ้อ
มันต้องคว้าแล้วว่าถ้าไม่ดึงไว้อะเขาก็ถึงหน้าผม
ครับ
นะก็ ก็ขวาทันทีที่มือจับ มือขยับไม่ได้นะมันแค่กำได้แต่มันแบอยู่เหมือนเดิมเลยยกก็ยกไม่ได้
ครับ
เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาก็ไม่ได้แต่เผอิญนิ้ว5 นิ้วเนี่ยมันแค่กำได้อะแค่นั้นเองนะ
อาๆ
พอกำได้มับปั๊บเนี่ย ความรู้สึกมันนะครับ
ครับ
คือไอ้ตรงที่ยุ่ยยุ่ยที่ขาดหายไปของเขาที่มันยุ่ยยุ่ยเนี่ยนะ
อา
มันมีขน
โอ๊ย
แล้วมันเป็นขนแบบเตียนๆเหมือนหนังสุนัขนะครับ
อา
เคยเจอสุนัขที่ขนเตียนๆเหมือนโต๊ะสนุกเกอร์นะขนเกรียนๆเตียนๆนุ่มๆขนมันก็ไม่หยีนะครับ
ๆครับ ครับ
มันเป็นลักษณะอย่างนั้นเลย นิ่มๆนุ่มๆมีขน
อา
แล้วก็ ดึงแล้วมันยืดเหมือนว่าเราจับกลางตัวสุนัขแล้วยกขึ้นอย่างเงี้ยหนังมันจะยืดๆใช่ไหม
ครับ ครับ
จับไว้เนี่ยครับเขาก็พยายามจะกระดึ๊บขึ้นมาผมก็ล็อกเอามือจับกำไว้สุดแรงเลย
อา
เขาก็พยายามยืดยืดหนังมันก็ยืดยืด
โอ๊ย
แล้วเขาก็ไปไหนต่อไม่ได้แล้ว
อา
เพราะเขาถูกผมล็อกไว้
ครับ
นะ ก็อยู่อย่างนั้นนะสักพักเลยกับประมาณนาทีสองนาทีเนี่ย
อา
ก็ปรากฏว่า เขารู้ตัวแล้วเขาไปไหนไม่ได้
ครับ
ผมก็ยังขยับส่วนอื่นไม่ได้ พอสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเขาไปไหนไม่ได้จริงปุ๊บเขาเอาหน้าเขาอะครับ
อา
มายีตรงอกผมเนี่ยตรงที่เขาอยู่เนี่ย
โอ๊ยครับ
คือเคยเหมือนเวลาเราเจอเด็กเด็กอ่อนใช่ไหมแล้วเราก็เอาหน้าเราไปยีกับพุงเด็กอย่างนั้นนะ
อา
คล้ายๆอย่างนั้นเอาจมูกมายียีตรงหน้าอกเขาก็เอาหน้ามายี
ครับ
แล้วก็หายวับ
อา
มือที่ผมกำเนื้อเขาอยู่เนี่ยก็กำโดนเนื้อตัวเองที่ฝ่ามือ
ครับครับ
คือทุกอย่างมันหายไปเลยพอมันหายปั๊บเนี่ย ผมก็ขยับได้ทันทีเลย
อา
ขยับปุ๊บเอามือตบไฟที่อยู่หัวเตียง ปรากฏว่ามองออกไปข้างนอกเนี่ย ก็เป็นแสงสีเงินน่าจะ6 โมงเช้าแล้วอะไรแล้วได้ยินเสียงคนเดินมากวาดถนนได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านอะไรข้างนอกนะครับ
ครับ อา อา
ก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเหงื่อแตกเต็มหน้าแล้วก็ เมื่อกี้คืออะไรอะไรเงี้ยมองซ้ายมองขวาทุกอย่างก็ปิดประตูก็ปิดเหมือนเดิม
ครับ ครับ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ผ้าปูที่นอนผ้าห่มอะ มันเลื่อนลงไปที่เตียงข้างล่างตรงปลายเตียงห้อยลงไป
อา อา
จากเดิมที่มันคุมพอดีเตียง มันห้อยลงไปแล้วตัวผมเนี่ยจะกึ่งนั่งกึ่งนอน ลงมาเหลือแต่คอที่พาดกับหัวเตียงอยู่
ครับ
แต่ตัวเนี่ยลงไปนอนแบบยาวละ
อา
นะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็โอเคอะ ลุกไปอาบน้ำอาบท่า
ครับ
แล้วก็ ออกจากบ้านไปเรียน
อืม
นะ ออกไปเรียนก็กะว่าจะเล่าให้เพื่อนฟังแต่ไปก็ไปถึงที่เรียนก็นั่งเรียนไปลืม
ครับ อืม
นะพอลืมไปเสร็จปุ๊บก็เอาละ ตกเย็นมาเพื่อนก็ชวนไปทานข้าวนู่นนี่นั่นแล้วก็กินข้าวกับเพื่อนอะไรต่อมีอะไรอีรอบเดิมเลยครับกลับมาถึงบ้านตี
ครับ ครับ
3
อา
ไอ้จังหวะที่พอมาถึงบ้านเนี่ยถึงหน้าหมู่บ้านแล้วเราจะเลี้ยวเข้าไปเนี่ย จากที่ไม่คิดถึงเรื่องเมื่อคืนเลยเนี่ยอยู่มันปิ้งขึ้นมาในหัวเรื่องเมื่อคืนทันทีเลย
ครับ
จะเลี้ยวดีไม่เลี้ยวดีเนี่ยถ้าจะกลับไปบ้านเก่าก็คนในบ้านเราก็หลับกันหมดแล้วนะเราก็คงเข้าไม่ได้
อืมๆ อา ครับ
ก็จำใจก็ต้องเลี้ยวเข้าไป
อา
พอเลี้ยวเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ย จอดรถในบ้านได้ก็ นั่งอยู่ในรถอยู่พักหนึ่งคิดว่าจะทำยังไงดี
ครับ
สุดท้ายมาก็เอาอีกทีแล้วกัน ไปขอเข้ามาศาลท่านอีกทีแล้วกันเผื่อเราจะทำอะไรผิดไป
อืม ครับ
ไปฝากเนื้อฝากตัวกับท่านใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อา
ก็เดินออกจากบ้านแล้วก็ไปที่ศาล
ครับ
พอเดินไปที่ศาลเท่านั้นแหละถึงบางอ้อเลย
ทำไมครับ
เมื่อวานเนี่ยครับตอนที่ผมไปที่ศาลเนี่ยแล้วผมไปไหว้ศาลเนี่ย
ครับ
จังหวะที่ผมไหว้ศาลเสร็จแล้วเนี่ยนะผมก็เดินกำลังจะกลับเข้าไปที่บ้านถูกไหม
อา
ตรงศาลพระภูมิศาลเนี่ยเป็นศาลปูนแล้วในศาลพระภูมิตรงนี้เขาก็จะมีบันไดลงสี่ข้างเล็กๆจากศาลถูกไหมเป็นบันไดที่ลงจากตัวศาลนะเล็กๆสี่ด้าน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะมีสิงห์ไทยครับนั่งอยู่ปลายเสาปลายบันไดทั้งสี่ด้านเนี่ยข้างละคู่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 
ครับ อาๆ
ไอ้จังหวะที่ผมเดินออกเนี่ยผมดันเหลือบไปเห็นว่าสิงห์ ตัวนึงเนี่ย
อา
มันหักครึ่ง
อา
พอมาหักครึ่งก็เหลือแต่ตะปูแท่งหนึ่งที่มันขึ้นมาครึ่งตัวล่างเขาก็ยังติดกับบันไดอยู่ใช่ไหมครึ่งตัวบนมันหายไป
ครับ
แล้วก็ผมก็เลยลองมองหาดูเมื่อคืนก็ปรากฏว่าเห็นตกอยู่ที่พื้น
อา
พอตกอยู่ที่พื้นเสร็จปุ๊บผมก็เลยหยิบขึ้นมาแล้วผมก็ไปวาง
ครับ
พอไปวางให้เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วผมก็เดินเข้าบ้านเมื่อคืน
อาๆ
ผมก็มานั่งนึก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 ดูอ๋อในใจมันรู้เองอัตโนมัติเลยว่า
เออ
เมื่อคืน มีครึ่งตัว
อา
ตัวเล็กๆตัวเท่าหมา
เออ ครับ
ขนยุ่ยๆขน
เฮ้ย
เนียนๆหนังยืดๆเหมือนสุนัข ใช่เลย
เออเออว่ะ
ก็คือใช่เลยเนี่ย
ครับ
คือสิงตัวนี้แหละ
อา
แน่นอนเลยคือในหัวเขารู้เองเลยแล้วเหมือนผมจะเห็นว่าเขายิ้มอะสิงเนี่ยซึ่งจริงๆสิงมันไม่ยิ้มรูปปั้นนะใช่ไหม
ครับ อา
แล้วก็คือแบบเหมือนเราก็เห็นที่เป็นสิงไทยอะนะ
ๆครับ
ไม่ใช่สิงโตเป็นสิงไทยแล้วก็
อืม
ในใจก็รู้แล้วก็แบบอ๋อคือเมื่อคืนน่ะ เขาคงจะมาขอบคุณ
โอ้โฮนั่น
ที่เราอะช่วยหยิบขึ้นมาให้
เหรอ เหรอนั่นคือการมาขอบคุณเหรอ
ใช่แล้ว
<chuckles> เออๆๆๆๆครับ
นะครับก็ เหมือนเขาจะมาเลียหน้าเลียตามาขอบคุณมาเลยคือที่เขาพยายามขึ้นมาบนหน้าเราที่เรารู้สึกอะครับ
เออ ครับ ครับ
คือไม่รู้นะเขาอาจจะพยายามขึ้นมาเพื่อมาเลียหน้าเลียตาขอบคุณแล้วก็ไปหรืออะไรเหมือนอย่างที่สุนัขเขาทำกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ลบหลู่เขานะว่าเขาเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่า
อืมๆ
คือความรู้สึกมันรู้ของมันเองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอก
ครับ
หันไปเจอแล้วก็รู้สึกมันใช่ของมันเองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมอืม
เหมือนมันสื่อกันได้อะไรเงี้ย
ฮะ
นะนั่นก็คือ เรื่องแรกที่เจอที่บ้านนี้
เออ เดี๋ยวนะคือ
กับศาลนี้
พอไปนอนคืนที่สองไม่เจออะไร หลังจากที่ถึงบางอ้อแล้วถูกไหม
ไม่เจออะไรเลยครับ จบไม่มีอะไรมาอีกเลย
โอ้โห โอ้โหมาขอบคุณแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ เออ
<laughs> ก็ ไม่แน่ครับซึ่ง
ครับ
จริงๆศาลนี้ก็ยังมีอีกเรื่องสองเรื่องที่เจอกับศาลนี้นะแต่ว่า
ฮะ ครับ
ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นผีอะไรน่ากลัวเป็นแต่เรื่องปาฏิหาริย์ที่เราเคยไปขอ
อืม ครับ
แล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะได้แต่
อา
พอไปขอท่านไปไหว้ท่านอะไรเงี้ยช่วงนั้น
ครับ
ก็ได้
อืม
นะก็เลยเข้าใจว่า บางทีสิ่งเหล่านี้อาจจะมีก็ได้อะไรเงี้ยนะซึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะครับ
ผมว่ามีแหละเพราะไม่งั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกครับ หมู่บ้านโครงการน่ะจะต้อง ทำการรื้อศาลก่อนเพื่อที่จะตั้งศาลใหม่เป็นศาลประจำหมู่บ้าน ถูกไหม
ครับ
ผมว่าเขาคงรู้แหละว่าเอ้ยไม่รื้อดีกว่าปล่อยไว้ให้เป็นอยู่ตรงนั้นแหละแล้วมันก็อยู่ตรงจุดใกล้บ้านของคุณไบก้อนพอดี
ใช่ครับเดินเปิดประตูหลังไปเดินไป5
เออ
ก้าวเนี่ยถึงท่านเลย
ครับ
นะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะอย่างนั้นเมื่อเขาก็เลยมาขอบคุณได้ง่ายเพราะมันใกล้กันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ฮะ โอ้บางวันวันหลังหรือถ้ามีเคสอย่างนี้เนี่ยผมว่าบางทีนะคือแค่มองตาก็รู้ใจว่าไม่ต้องขอบคุณก็ได้ <chuckles> เออนะครับ
อาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนั้นครับใช่ก็บ้านหลังนี้ก็
ฮะฮะ เออ
เจออีกครั้งสองครั้งนะแต่ว่าก็เป็นในลักษณะเดียวกันก็คือพอเราไปนอนเนี่ยแล้วเราก็จะเจอแบบ
ครับ ครับ อืม
ในความรู้สึกอย่างนั้นนะแต่ว่า
ฮะ
ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรละคือไม่ได้มาเป็นตัวเป็นตนแบบลักษณะที่เรารู้สึกได้เหมือนที่เขามาทับขาเราอย่างนี้อะไรเงี้ยนะ
ครับ อา ฮะฮะ
ครับผมก็เป็นลักษณะนั้น
เออ ครับเห็นเมื่อกี้บอกว่านี่คือแค่เรื่องแรกแสดงว่ามีเรื่องอื่นๆอีกใช่ไหมฮะ
ก็มีอีกประมาณ2
อา
ครั้งนะครับที่แต่มันเป็นเรื่องสั้นๆแบบสั้นมากอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรเลยที่แบบว่า
อื ม
น่ากลัวมากจะอยากจะลองฟังนะสัก
ครับ
2-3 นาทีก็จบแล้วล่ะจริงๆแล้ว
อาได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับก็ คือบ้านหลังนั้นนะครับพอหลังจากที่คนย้ายเข้ามาหมดแล้วเนี่ยก็จะมี คือจริงๆเราจะมีห้องคนงานห้องแม่บ้านนะอยู่ด้านล่าง
ครับ
ซึ่งห้องแม่บ้านนั่นแหละคือห้องที่ติดกับศาลเลย
ครับ
อยู่ข้างประตูหลังที่เปิดประตูไปแล้วเจอศาล
อา
ทีนี้เนี่ยครับแม่บ้านเนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟัง เขาก็บอกว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเขานอน
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาได้ข่าวว่า หลานเขาครับที่บ้านนอกเนี่ย
ครับ
จมน้ำเสียชีวิต
อืม
นะพอจมน้ำเสียชีวิตเสร็จปั๊บเนี่ย เขาก็พยายามจะไปแต่ว่าเขาก็ยังไปไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะว่าเขายังต้องแบบสะสางนู่นนี่จองรถอะไรต่อมีอะไรแล้วเขาถึงจะไปได้เพราะบ้านก็อยู่ต่างจังหวัดไกลมาก
ครับ
ทีนี้เนี่ยคืนนั้นนะครับที่เขาหลังจากที่เขารับโทรศัพท์เนี่ยก็ปรากฏว่าเขานอนอยู่ในห้องนั้นน่ะเพราะหลังบ้านผมเนี่ยมันคือคลองเลยมันคือแม่น้ำที่สะพานข้ามคลองเข้าหมู่บ้านนะฮะแล้วก็ติดกับศาลเลยใช่ไหม
อืม ครับ
เขาได้ยินเสียงพายเรือจอม
อืม
จอมจอมมาตอนประมาณตี 3 ตี 4 ซึ่งมันไม่ควรจะมี
ครับ อะถูก
สมัยนั้นมันถึงมันจะนานแต่มันก็ไม่มีเรือพายแล้ว
อืมอืม
แล้วเสียงพายเรือเนี่ยมันก็ไม่ควรจะได้ยินเพราะมันจอมจอมจอมมาใช่ไหมแต่เขาได้ยิน
ครับ อา
แล้วพอเขาได้ยินเสร็จปุ๊บเนี่ย มันตื่นเองโดยอัตโนมัตินะเขาก็ตื่นพอเขาตื่นเสร็จปุ๊บเขาก็ลืมตาเขาก็ได้ยินเสียงเรียก
อา ครับ
น้าเล็ก น้าเล็ก ลอยมาแต่ไกลเลยลอยทะลุผนังคอนกรีตเข้ามาลอยทะลุประตูหลังบ้านเข้ามา
อา
น้าเล็กน้าเล็ก เขาก็น้าเล็กใครเรียกชื่อเขาอะไรเงี้ยนะ
ๆครับ
แล้วก็น้าเล็กน้าเล็กแล้วเขาก็แบบ ใช่เหรอแล้วเขานึกไปนึกมาคือเสียงของหลานเขาที่จมน้ำเสียชีวิตที่บ้านนอกครับ
อืม
เหมือนกับมาเรียก
อา
มาทางน้ำมันนะแล้วก็มาเรียกที่อยู่ที่หลังบ้านนี้
ครับ อาๆ
เสร็จแล้วก็ เหมือนกับมีเสียงตวาด ของผู้ชาย
ครับ
บอกไปอย่าเข้ามา
เออ
นี่ที่กู
เออ
ออกไป
ครับ
แล้วเสียงนั้นก็หายไปเงียบไป
อืม
พอเสียงนั้นเงียบไปเสร็จปุ๊บเขาก็ยังนอนลืมตาอยู่นะเขาก็ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่กล้าขยับไปไหนแบบ
ครับ
แต่มันก็ใกล้เช้าแล้วเพราะมันตี 4ละ
อืม อืม
พอตี 5ปุ๊บเขาก็ลุกแล้วเขาก็เปิดประตูออกมาแล้วเขาก็พอดีเขานอนกับลูกชายเขานะ
ครับ
เขาก็เลยไม่ได้กลัวอะไรเขาก็ออกมา
อืม
พอเขาออกมาเขาก็ไปเข้าไปอาบน้ำพอเขาเข้าไปอาบน้ำเนี่ย ลูกชายเขาก็ตื่นเพราะเขาต้องไปโรงเรียนตอนเช้า
อืมอืม
พอตื่นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยบ้านก็ยังมืดอยู่เพราะมันเพิ่งจะตี 5กว่า 6 โมงนะ
ครับ
ลูกชายเขาก็เดินไปที่สวิตช์ไฟกำลังจะเอามือเนี่ยไปกดสวิตช์ไฟเพื่อเปิดไฟเนี่ย
อืม
ปรากฏว่า สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยแทนที่มันจะเป็นสวิตช์ไฟสองไฟเนี่ย
ครับ
มันกลับเป็นตาคน
โอ๊ยครับ
อยู่ในเบ้าสวิตช์ไฟนะไม่ใช่เบ้าไฟแต่มันเป็นตาสองข้างที่เขากำลังจะมือเข้าไปจิ้มตานั้นพอดี
ครับ
แล้วตานั้นน่ะมองเขาอยู่
ๆอา
ซึ่งถ้าเขานอนอยู่เนี่ยก็คือตาสองตาสวิตช์ไฟนั่นน่ะคือมันมองมาที่เขานอนนั่นแหละ
ครับ
นะแล้วเขาก็ วิ่งออกมาจากห้องนอนเขาเนี่ยนะแล้วเขาก็วิ่งไปหาแม่เขา
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าก็ออกมาดูก็ไม่มีอะไรละแม่เขาก็ไม่ได้เห็นอะไรนะครับซึ่ง
ครับ อาๆ
มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า คือเหมือนกับศาลเนี่ยท่านอาจจะมาคอยดูแลคอยปกปักรักษาหรือคอย
อืม โอ้โห
อะไรอยู่อะไรเงี้ยเหมือนกับมาเฝ้าดูอยู่มาช่วยดูให้อะไรเงี้ยนะ
อืม เหมือนกับ
ป้องกันไม่ให้อะไรเข้ามาอะไรเงี้ยครับ
เหมือนกับจะมีวิญญาณจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาคือวิญญาณตัวนั้นพยายามที่จะมาบอกว่าเอ้ยให้ไปงานแหละ
อะไรประมาณนั้น
แต่ถูกขัดขวางไว้ก่อน ท่านก็เลยสำแดงฤทธิ์สำแดงเดชให้เห็นเลยว่าเนี่ยคอยดูแลอยู่นะ
ครับ
แต่ก็
อะไรประมาณนั้น
อย่างที่ผมบอกว่าไม่ต้องมาให้เห็นก็ได้ ถูกไหมให้รู้อยู่แก่ใจก็พอว่าอ๋อท่านดูแลอยู่นะแต่ไม่ต้องมาเป็นลูกตาแบบนั้นก็ไม่ไหวนะ <laughs> เออ
ครับซึ่งทีนี้เราก็เลยมาเชื่อว่า
ครับ
คือบางทีบางคนเราเนี่ยบางทีไปไหว้ศาลหรือไปอะไรเงี้ยเราก็ไหว้แต่ศาลใช่ไหม
ครับ ครับ
ทุกครั้งตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเวลาผมไปไหว้ศาลเนี่ยผมก็จะศาลและบริวารนะ
อืม
ลูกน้องบริวารท่านอะไรเงี้ยก็ไหว้ด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ
ขนาดสิงห์เนี่ยที่อยู่ตรงบันไดอ่ะ
อืมอืม
เขายังมาขอบคุณผมได้แล้วตุ๊กตานางรำอะไรที่เราเจอกันนะครับ
ครับ
ผมว่าไม่แน่นะก็เขาก็อาจจะมี
อืม
จิตของเขาอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะ
อืม นะฮะถ้าเราเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหล่ที่คอยปกปักคุ้มครองอาณาบริเวณบ้านของเราเนี่ยท่านมีอยู่จริงอะนะก็เชื่อเถอะครับนั่นอยู่ที่ความเชื่อของเราละเชื่อเถอะครับว่าเฮ้ยท่านก็คอยปกปักคุ้มครองดูแลพวกเราอยู่อย่างน้อยเนี่ยก็เป็นความเชื่อทางจิตใจ
ก็เลยใช่ ครับ อะไรประมาณนั้น
เรื่องพวกนี้นะ
ใช่ครับ ก็ถ้าใครไปไหว้ศาลอะไรก็ฝากไหว้บริวารท่านด้วยเผื่อแผ่ให้
เออ ครับ ครับ
น้องๆที่อยู่ตรงนั้นด้วยกันแล้วกันนะ
ครับผม
<laughs> เผื่อเขาจะมาขอบคุณครับ
ว้ายนะครับ เอาแค่รู้กันก็พอว่ารับรู้ก็พอนะจะมาขอบคุณก็มาแบบลับๆก็ได้อะไรอย่างนี้ <laughs> จะสบายใจกว่านะฮะ
ครับผม ครับ
ได้ครับคุณไบก้อนนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ครับครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราชาว The Ghost Radio ได้ฟังกันนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ